สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนวัดลำต้อยติ่งนะครับ และตอนนี้พี่โด่งนะครับก็อยู่ที่คลองหลวงแพ่งนะครับ เทปที่แล้วครับได้อยู่กับอาจารย์รัติการไปแล้วนะครับ เทปนี้เราได้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ผู้อำนวยการอำนวยวงสุบรรณนะครับ จะพาเราไปลงเรือนะครับ แล้วก็เอาน้ำที่เราผลิตเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยไปดูครับว่าประโยชน์ของมันเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
นะครับพอครับนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรบ้างครับวันนี้
ก็เราจะบริการชุมชนนะครับได้แจกให้กับบริการชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทน้ำจุลินทรีย์นี้ลงในคลองเพื่อปรับสภาพของน้ำนะครับ
ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ น้องๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว นี่ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วครับ เราลงเรือไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ลุยกันเลย
การที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงๆจากสิ่งที่พระองค์ได้ดำริขึ้น
ครับ
ได้ส่งผลเกิดประโยชน์จริงกับชุมชนกับประชาชนของพระองค์นี่จะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังในจิตสำนึกของเขาทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละ เขารักในหลวงเพราะอะไร
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
เอาละครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ลงเรือมาแล้วนะครับ และที่สำคัญครับเราจะนำนี่ครับผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ชีวภาพครับไปแจกตามชนบทแล้วก็ตามบ้านต่างๆ ที่อยู่ข้างแม่น้ำลำคลองครับ วันนี้เราเตรียมมันมาหลายขวดเลยทีเดียว นี่เจอแล้วครับแจกเรือกันเลย นี่ครับนี่ครับ วันนี้เราเอาจุลินทรีย์ชีวภาพมาแจก
นะครับคุณป้าครับ
ป้ารับประจำ
จุลินทรีย์
ไว้ล้างห้องน้ำนะคะอันนี้ขาประจำของโรงเรียนเราเลย
เอาไปใช้นะครับ
อ๋อ
ค่ะรับประจำ
สวัสดีครับ วันนี้เราเอาน้ำจุลินทรีย์ชีวภาพมาแจกครับ นี่ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์จากจุลินทรีย์ชีวภาพของโรงเรียนเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
น้ำยาล้างจานค่ะ
อ๋อ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับของที่โรงเรียนเราผลิตกันขึ้นมาเองนะครับ เป็นประจำเลย ใช้ดีหรือเปล่าครับ ใช้ดีไหมครับ
ใช้น้ำยาล้างจานดีไหมคะพี่จุ๋ม
นี่ ท่านผู้อำนวยการครับแล้วเราอยากทราบว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยทางโรงเรียนทำมานานหรือยังครับ
โรงเรียนได้เริ่ม เข้าร่วมกิจกรรมนี้เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะประมาณปีพ.ศ.
ครับ
2547 นะครับโดยมีคุณครูนะครับไปรับการอบรม
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากนั้นโรงเรียนก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอด
ครับ
นะครับโดยมีคุณครูรัติการนะครับจะเป็นเจ้าของโครงการ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนก็พยายามจะให้การสนับสนุนเพื่อให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้น
ครับ
เผยแพร่ไปสู่ชุมชนนะครับนอกจากจะปลูกฝังเด็กเราแล้วเนี่ยโครงการพวกนี้ยังสามารถมีประโยชน์กับชุมชนด้วยนะครับ
ครับก็เหมือนเป็นการช่วยเศรษฐกิจได้อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ยเป็นการที่เราเอาวัตถุดิบที่เกิดจากธรรมชาติจริงแล้วมาผลิตแล้วก็แจกให้กับชุมชนของเราได้ใช้กันนะครับรู้สึกดีจริงๆที่วันนี้ได้มาร่วมทำกิจกรรมแบบนี้กับอาจารย์ด้วยครับและโครงการนี้ครับถือว่าเป็นโครงการรักพ่อภาคปฏิบัตินะครับที่ทางโรงเรียนแล้วก็ทางอาจารย์ได้ปลูกจิตสำนึกให้กับน้องๆได้ทำกันนะครับแล้วผมอยากรู้มากๆเลยครับว่าสิ่งที่อาจารย์ได้สอนน้องๆนะครับให้รักพ่อหลวงด้วยการปฏิบัติเนี่ยมันดีกว่าที่เราสั่งสอนน้องๆให้รักพ่อหลวงด้วยคำพูดหรือการสั่งสอนด้วยการพูดเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ที่อาจารย์ได้สอนน้องๆนะครับให้รักพ่อหลวงด้วยการปฏิบัติเนี่ยมันดีกว่าที่เราสั่งสอนน้องๆให้รักพ่อหลวงด้วยคำพูดหรือการสั่งสอนด้วยการพูดเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
การฝึกภาคปฏิบัติเนี่ยจะเป็นการให้เด็กที่เรียนรู้ที่เป็นประสบการณ์ตรงที่ดีที่สุด
ครับ
ถึงแม้ในเรื่องของ การรักสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
นะครับเด็กรุ่นหลังๆอาจจะไม่เห็นภาพที่พระองค์ทรงได้ทำงานหนักมาตลอดเวลา
ครับ
อาจจะได้เห็นแต่เพียงรูปภาพถ่าย และปัจจุบันก็เห็นแต่เพียงท่าน ทรงพระประชวร แล้วก็เราจะมาบอกว่า
ให้รักท่าน
รักในหลวงนะ
รักท่านนะรักท่านนะ
แล้วรักยังไง นะครับ แต่การที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงๆจากสิ่งที่พระองค์ได้ ดำริขึ้น
ครับ
ได้ส่งผลเกิดประโยชน์จริงกับชุมชนกับประชาชนของพระองค์นี่จะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังในจิตสำนึกของเขาทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละ เขารักในหลวงเพราะอะไร
ก็เลยเป็นวิธีการสอนอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้ว
ใช่
อยากจะถามอาจารย์ว่าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่มีภาพไหนไหมครับที่ ท่านผอ.หรือผู้อำนวยการประทับใจมากที่สุดครับ
ก็เป็นภาพที่พระองค์ทรง มี เหงื่อ ที่ไหลลง
หลายๆคนคงเห็น
ทำให้เห็นว่าพระองค์ ทรงงานหนักมาก
ครับผม
เพื่อประชาชนของพระองค์
ครับ
จนเรามีความรู้สึกว่าภาพนี้เป็นภาพที่เมื่อเราเหนื่อยจากการทำงานเมื่อไหร่พอเราเห็นภาพนี้เรามีความรู้สึกว่าพระองค์ทำงานหนักกว่าเรามากหลายสิบเท่านะ
ครับผม
มันก็ทำเป็นกำลังใจให้เราเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังต้องทำงานอยู่นะเราต้องทำงานโดยเฉพาะเราเป็นข้าราชการต้องตอบแทนพระองค์ท่าน
ครับ ครับผมอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดอาจารย์มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย อาจารย์อยากจะกราบบังคมทูลอะไรท่านบ้างครับ
อยากให้ท่านพระองค์ท่านรักษาพระวรกายให้มีสุขภาพแข็งแรง จะได้เป็นมิ่งขวัญร่มโพร่มไทรเป็นกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทย
ครับ
จะได้มีชีวิตอย่างมีความสุข นะครับจะได้ดำเนินรอยตามที่พระองค์ได้ วาง มีพระราชดำริต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีความสุขตลอดไปครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำต้อยติ่งนะครับรวมไปถึงอาจารย์รัติการด้วยนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับนี่ ที่มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการสร้างจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับแล้วก็ได้นำเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆนะครับนอกจากใช้ในโรงเรียนแล้วใช้ตามบ้านเรือนของน้องแล้วครับยังได้เอาไปช่วยเหลือนะครับชุมชนที่อยู่ละแวกตามโรงเรียนด้วยนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆกับโครงการแบบนี้นะครับแล้วก็ได้น้อมนำเอาราชพิธราชธรรมขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาใช้ในชีวิตจริงด้วยนะครับวันนี้ครับรายการทำดีที่พ่อทำของเราครับเวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวพวกเรานะครับทั้งเรือเลยทั้งลำนี้ครับจะนำนะครับจุลินทรีย์ชีวภาพเนี่ยไปรักษาสิ่งแวดล้อมครับเราจะนำไปเทลงแม่น้ำนะครับนี่เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราให้อยู่คู่กับปวงชนชาวไทยอยู่คู่กับคนไทยของเราไปนานๆนะครับวันนี้เราทั้งหมดในเรือนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับกับรายการทำดีที่พ่อทำวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปแล้วครับสวัสดีครับอ้าวชูบ๊ายบายหน่อยเร็วอ้าวเตรียมไปเท
DC ชื่นชมทุกความดีครับ